สวัสดีจ้าพี่น้อง มาลุ้นหวยนำแม่มิลาจ้า เป็นจังไดเนาะงวดที่แล้วจ้ะถืกกันแน่บ่เนาะจ้ะเนาะไปตรงเลขดังเพิ่นเลยซื้อบ่ได้เนาะจ้ะเนาะพี่น้องใหม่พี่น้องเก่าที่เขามาชมก็เข้าไปชมคลิปอันเก่าๆได้เด้อจ้ะอันยายสิปล่อยไว้ให้อ่างวดละคลิปละคลิปเด้อจ้ะเด้อพี่น้อง เข้าไปชมเบิ่งสูตรนี้ไว้ถ้าซื้อลอตเตอรี่เนาะจ้ะเนาะถ้ายายเอา ลงงวดนี้เอาคลิปลงงวดนี้ยายเอาลงแต่เนิ่นๆพี่น้องก็สิได้ไปซื้อลอตเตอรี่ไว้เนาะจ้ะ ถ้ายายห่างๆสิบ่ได้ความฝันแม่นนำยายเด้อจ้ะ ความฝันยายก็สิพุ่นละมอๆเลขออกเนาะจ้ะเนาะ ถ้าอยากได้ความฝันก็ทัก ไอ ดี ไลน์ยายมาเด้อจ้ะ ไอ ดี อยู่ใต้คลิปน้ำจิ้มปลาหมึกเด้อจ้ะน้ำจิ้มปลาหมึกอัน ย่างนะจ้ะ ยายเว้าบ่เป็นดอกยายบอก ไอ ดี บ่เป็นเพราะว่ายายเอาลงไว้ใต้ลูกเอาลงไว้ให้ใต้คลิปน้ำจิ้มนะจ้ะพี่น้องพี่น้องใหม่พี่น้องเก่าที่เขามาชมก็ได้ขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะจ้ะเนาะมาลุ้นต่อกันจ้ะ ว่าหันซื้อหนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่งอย่างละยี่สิบใบหนึ่งแปดแปดหนึ่งพี่น้องเพราะว่าฝันได้หนึ่งเจ็ดบนเนาะ เพิ่นบ่ให้เฮาเพิ่นบ่ขายเฮาก็บ่ได้เงินนำเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะไปไปแต่ซื้อลอตเตอรี่มาลุ้นกันจ้ะวันที่สิบหกกรกฎาคมนะจ้ะเนาะ นี่จ้ะเอาไว้เป็นแนวทางเด้อพี่น้องเด้อ ไว้เป็นแนวทางไว้ซื้อลอตเตอรี่นี่นะจ้ะ ยายก็ไปซื้อลอตเตอรี่มายายซื้อหนึ่งเก้ามาพี่น้องจากที่ออกบ่ออกเนาะถ้าเอาความฝันกะมาอันพุ่นละใกล้ๆวันที่สิบหกพุ่นละจ้ะ ทักมาทางไลน์ได้จ้ะมามามาแลกความฝันกันว่า ฝันอันฝันเลขฝันที่เข้าบ่งวดนี่เนาะจ้ะเนาะเพราะว่าเลขฝันนี่เข้าทุกงวดเด้อจ้ะ เข้าทุกงวดทุกงวดแต่ว่าบ่ได้เอาลงคลิปเนาะถ้าเอาลงคลิปลงแต่เนิ่นสิสิบ่ได้ความฝันนะจ้ะ งวดที่แล้วยายเอาคลิปลงมื้อสุดท้ายเอาลงเช้าวันที่สามสิบ ฝันได้ขึ้นวันที่ยี่สิบเก้าลงวันที่สามสิบมันเลยไปออกอีหลีจ้ะไปตรงกับเลขอันเพิ่นจ้อยเลยบ่ได้เนาะจ้ะพี่น้อง นี่ล่ะจ้ะขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์เด้อจ้ะเด้อพี่น้องใหม่พี่น้องเก่าที่เข้ามาติดตาม ก็ขอบคุณหลายๆจ้ะ นี่ล่ะจ้ะเอาไว้เป็นแนวทางเด้อพี่น้อง มันก็หลุดบ้างเข้าบ้างก็บ่ให้เชื่อ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนาะจ้ะเนาะเอาไป ลุ้นเบิ่งว่ามันตรงกันกับเลขพี่น้องบ่นะจ้ะ ยายก็บ่ได้ให้เชื่อ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะว่ายายก็บ่ ยายก็ไว้รุ่นคือกันนะจ้ะก็เลือกตัวซื้อบ่ได้ซื้อเบิดทุกตัวนะจ้ะเนาะมันมีหลักสิบหลักหน่วย จับคู่ก็ได้ประมาณนี้ละบางงวดมันจะได้หกตัวเด้อจ้ะ สำหรับคลิปนี้ขอจบส่ำนี้ก่อนนะจ้ะพี่น้องขอบคุณทุกกำลังใจที่เข้ามาชมเด้อจ้ะเด้อขอบคุณหลายๆสวัสดีจ้า